ในขณะนั้นเสียงกลองศึกกึกก้อง ทัพทั้งสองได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด คชยุทธระบือระบัน พลายพัทกรได้ทีกดพระยาชยานุภาพทรุดตัวลงกับพื้น พระมหาอุปราชาได้ทีทรงฟันด้วยพระแสง
เราฝันว่า ณ ค่ำคืนหนึ่ง ตัวเราเพียงลำพังเดินลุยน้ำที่มีสีดำทะมึน จากนั้นเราได้พบกับพญากุมภียักษ์ตรงเข้ามาทำร้ายเรา เราได้เข้าต่อสู้กับจระเข้ตัวนั้น สุดท้ายเราก็สังหารเจ้าสัตว์ร้ายนั้นลงได้
พระสุทินนิมิตนี้ช่างดีนักแล
ดีอย่างไรหรือ
ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคำทำนายว่า กุมภีใหญ่นี้เปรียบได้กับพระมหาอุปราชมังสามเกียรติ พระองค์ทรงพิชิตกุมภีได้ ก็เปรียบได้ดัง พระองค์จักมีชัยเหนืออริราชศัตรูทั้งปวง
ช่างเป็นนิมิตหมายที่ดีนัก เราจะทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักชาตินี้ ออกไปโรมรันกับปัจจามิตร
นิมิตมงคลนำดวงใจเหล่าทหารหาญให้แกร่งกล้าศรีอยุธยา ระหว่างทางเกิดพายุเวรัมพาพัดหมุนหอบธุลีกระทบฉัตรหลังช้างพระที่นั่งพระมหาอุปราชาหักสะบั้น สมเด็จพระนเรศวรเมื่อทรงทราบข่าว จึงยกทัพออกจากกรุงศรีอยุธยา แล้วมุ่งตรงเข้าสู่บ้านหนองสาหร่าย สมเด็จพระนเรศวรทรงเครื่องพิชัยยุทธบนช้างทรงชนะงา นามพระยาชยานุภาพ ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรสทรงช้างนามว่าพระยาปราบไตรจักร สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบดีว่า มีกำลังไพร่พลเพียง100,000 นาย แต่ก็มิได้ทรงหวาดหวั่น เดินทางมาตั้งค่ายหลวง บริเวณหนองสาหร่าย กองทัพของทั้งสองฝ่ายได้เดินทางมาประจันหน้ากันในที่สุด ในขณะนั้นเสียงกลองศึกกึกก้อง ทัพทั้งสอง ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด
เจ้าพี่ จักยืนช้างอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใยเล่า เชิญเสด็จออกมาทำยุทธหัตถีกับหม่อมฉันเถิด การในภายหน้าจักไม่มีกษัตริย์ใด ได้กระทำคชยุทธเยี่ยงนี้อีกสืบไป
พระมหาอุปราชาได้ยินดังนั้นเกรงจะเสื่อมพระเกียรติยศ จึงรับคำท้า
เรา จะออกไปทำยุทธหัตถี กับพระนเรศวร ให้เป็นเกียรติแก่หงสาวดีสืบไป
รีบใส่ช้างทรงพลายพัทกร ตรงเข้าชนพญาชายานุภาพ ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งมีขนาดกายเล็กกว่าเริ่มถอยหนี พระองค์จึงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้างทรงของพระองค์ พร้อมทรงนำน้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา หลั่งลงบนกระพองแก้ว ของพระยาช้างชัยยานุภาพ
พ่อพลายเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่าท่านละทิ้งตัวท่านเอง และลาภยศของท่าน เราเกรงว่าแต่บัดนี้สืบไป ท่านจักไร้ยศศักดิ์ หากษัตริย์มาทรงท่านมิได้ ขอให้หยุดคิดดูเถิดว่า ขณะนี้ ชะตาของบ้านเมืองขึ้นอยู่กับท่าน และท่านสามารถสู้ให้เราชนะศึกได้ ขอให้ท่านดูราษฎรผู้ยากไร้ของเรา คิดดูเถิดว่า เขาจะต้องพ่ายแพ้ และกระจัดพลัดพรากถึงปานไฉน ถ้าหากเราสอง หนีจากสมรภูมินี้ แต่หากเราสอง ยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา ก็จักได้ชัยชนะและเกียรติยศร่วมกันสืบไป
ขณะนั้น น้ำพระอสุชนก็ไหลหลาก ตกต้องงวงพระยาชยานุภาพ พระยาช้างผู้ชาญฉลาดเมื่อได้สัมผัสน้ำอสุชน และได้ยินพระราชดำรัสของวีรกษัตริย์ ช้างทรงของพระองค์จึงมีใจฮึกเหิม ชูงวงขึ้นประนด แล้วเบนหัวสู่ข้าศึก พร้อมต่อสู้สุดชีวิต พื้นปฐพีนี้ลั่นทั้งท้องทุ่งเป็นโกลาหล การสู้รบครั้งนี้แลดูน่าสะพรึงกลัว คชยุทธระบือระบัน พลายพัทกร ได้ทีกดพระยาชยานุภาพทรุดตัวลงกับพื้น พระมหาอุปราชาได้ที ทรงฟันด้วยพระแสงของ้าว สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกชายพระมาลาบินไป ซึ่งต่อมา ได้ถวายพระนามพระมาลานี้ว่า พระมาลาเบี่ยง ทั้งสองพระองค์เข้าต่อสู้อย่างชายชาตินักรบ สมเด็จพระนเรศวรได้ทีจ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่าย ต้องพระอังสาเบื้องขวาของพระมหาอุปราชา ตลอดจนประจิมุราประเทศ ขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนม์ซบลงบนคอช้าง ในสงครามคชยุทธ จากชัยชนะสงครามยุทธหัตถีอันยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติขัตติยราช พระเดชานุภาพเกริกไกรไปทุกทิศ ปัจจามิตรมิกล้ารุกรานกรุงศรีอยุธยาตราบนานเท่านาน ด้วยการเชี่ยวชาญการศึกสงคราม วีรกรรมแห่งความกล้าหาญ พระอัจฉริยภาพในทุกด้าน สมพระราชอิสริยยศ อิสริยศักดิ์แห่งสยามประเทศ พระองค์จึงทรงได้รับการเทิดพระนามขึ้นเป็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช